สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงขี้เหล็ก ใส่หนังงัวใส่กะทิ แล้วก็ใบนางลักหรือว่าผักอีตู่หอมๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมี หนังงัว ใบขี้เหล็กต้มสุก ใบนางลักหรือว่าผักอีตู่ บักพริกสด กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ น้ำยานาง ผงชูรส เกลือ กะทิกล่อง คนอร์หมู ปลาร้าบด แล้วก็ข้าวเบือเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาทุบแล้วก็หั่นเตรียมไว้สำหรับตะไคร้ที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิด4ต้นน้อยๆ แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดตามด้วยกระเทียม แล้วก็หอมแดงที่เฮาปอกเปลือกล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครกสำหรับหอมแดงนี่ก่อนที่แม่อันดาสิตำแม่อันดาก็สิหั่นกันก่อนเนาะค่ะมันจะได้ตำง่าย แล้วก็ตามด้วยเกลือจักหน่อยนึง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าบักพริกหอมแดงกับกระเทียมของเฮาแหลกได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาข้าวเบือที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไปสำหรับข้าวเบือที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่เป็นข้าวสารข้าวเจ้า แม่อันดาก็สิแช่ทิ้งไว้ประมาณ4ชั่วโมงสำหรับปริมาณที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดกำหนึ่งหลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลกพอแต่ว่าข้าวเบือของเฮาแหลกได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาใบขี้เหล็กอ่อนที่เฮาต้มเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันสำหรับการตำนี่แม่อันดาก็สิบ่ได้ตำแหลกปานใดเนาะค่ะพี่น้องแม่อันดาก็สิตำแค่พอหยาบสำหรับขั้นตอนนี้คันแม่นว่าพี่น้องผู้ใดบ่อยากเอาใบขี้เหล็กไปตำก็บ่ต้องตำก็ได้เนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาหม้อขึ้นข้างไฟ แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาน้ำยานางที่เฮาคั้นเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปสำหรับปริมาณของน้ำยานางที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็เศษ1/4ของน้ำลิตรนึงเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณลิตรนึง แล้วก็ตามด้วยบักพริกสด หอมแดง กระเทียม ข้าวเบือ แล้วก็ใบขี้เหล็กอ่อนที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยนึง แล้วแม่อันดาก็สิใส่กะทิกล่องสำเร็จรูปลงไปกล่องนึง แล้วก็ตามด้วยคนอร์หมูสำหรับคนอร์หมูมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ถึงเบิด2ก้อน หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ปลาร้าบดลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน การคนนี่แม่อันดาก็สิเน้นก้นหม้อเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของข้าวเบือ มันก็จะเฮ็ดให้แกงของเฮาไหม้ได้ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ถ้าให้น้ำแกงของเฮาเดือด ตอนนี้เองน้ำแกงของเฮาก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่หนังงัวที่เฮาต้มไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปสำหรับปริมาณของหนังงัวที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดครึ่งโล หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เพราะแต่ว่าเฮาคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ถ้าให้แกงของเฮาสุก ตอนนี้เองแกงของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณ2ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยใบนางลักหรือว่าผักอีตูที่เฮาเด็ดเตรียมไว้ใส่ลงไป สำหรับใบนางลักมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดกำหนึ่งหลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็สิซิมรสเบิ่งคันแม่นว่าพอดีแล้วเราก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ สำหรับเมนูนี้ก็สิเป็นเมนูที่ PFC ขอมามื้อนี้เองแม่อันดาก็ได้จัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เป็นจังใดแน่ค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนจังค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาเนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ